คนนิจิวะกลับมาพบกันในคิดเช่นง่วนเชียง วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำเมนูขนมหวานจากญี่ปุ่นไดฟูกุซีอิ๊วหวานสตรอเบอรี่ไปดูส่วนผสมกันให้ เราจะผสมนมข้นจืด นมข้นหวาน แป้งกวนไส้ และที่ขาดไม่ได้คือง่วนเชียงซีอิ๊วหวาน ขวดนี้ไม่ใส่สี ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ผลิตจากน้ำตาลอ้อยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขาดีจริงๆนะขอบอกให้จากนั้นคนคนคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วเนี่ยก็นำไปตั้งเตา เราจะใช้ไฟอ่อน คนจนไส้ซีอิ๊วหวานเริ่มข้นขึ้น แล้วเราก็จะใส่เนยลงไป คนให้เนยละลายเข้ากันกับไส้ซีอิ๊วหวาน ปิดไฟ แล้วพักไส้เอาไว้ให้เย็น ไปทำแป้งไดฟูกุ ผสมแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน น้ำตาลทราย และน้ำเปล่า คนให้เข้ากัน แล้วนำไปตั้งไฟ ใช้ไฟเบานะจ๊ะ กวนไปเรื่อยๆ ผ่านไป สิบ นาที แป้งจะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อน เสร็จแล้วปิดไฟ นำแป้งนวลมาโรยใส่ในจานให้ทั่ว เพื่อไม่ให้ติด เอาแป้งคลุกกับเนื้อแป้งอีกทีนึง แล้วก็แบ่งออกเป็นลูกกลมๆ สูตรนี้จะได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ก้อนนะคะ เสร็จแล้วก็นำแป้งมากดเป็นแผ่นกลมๆแบบนี้ ตักไส้ซีอิ๊วหวานใส่ลงไปตามด้วยสตรอเบอรี่ลูกโตๆ ยัดลงไปเลย แล้วก็ห่อแป้งให้มิด ถ้าแป้งติดถุงมือก็เอาแป้งนวลลูบๆหน่อยเพื่อไม่ให้ติด เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้ ไดฟูกุซีอิ๊วหวานสตรอเบอรี่ หวานอมเปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะ ให้
เพื่อนๆสามารถติดตามง่วนเชียงได้ทาง
ง่วนเชียงทุกหยดเพิ่มรสอร่อย